มอบความรักแด่เธอผู้เป็นหนึ่งเดียวที่ฉันต้องการ
stream เอ้ยไม่ใช่ อัดคลิป กราบสวัสดีทุกท่านที่มารับชมนะคะ วันนี้เราจะมาทำละครสั้นชื่อเรื่องว่า จนแล้วไง รอสักครู่นะคะ
ได้จะสิ้นซึ่งเสแสร้งมายา
ผู้รับพันคือฉันและเธอ เนื้อความข้างในได้กล่าวว่าข้าพเจ้าจะรักเสมอ บ่มอมรักคือแต่มันเป็นหนึ่งเดียวที่ฉันต้องการ
ไม่ให้เจ้า
จะรอเธอ ไหนนั้นจะไป ไหน จะอยู่
ขอ
เธออยู่ เรือได้ นี่นะคะขอบอกไว้ก่อนนะอันนี้คือไม่มีเสียงนะคะขอโทษด้วยนะคะ คือว่าเสียงแหบไปหน่อยอะค่ะ ขอโทษนะคะ ก็เลยไม่มีเสียง แต่จะทำให้ได้ที่สุดในโลกค่ะ
มอบความรักแด่เธอผู้เป็นหนึ่งเดียวที่ฉันต้องการ
ไปเลย
ใหม่คอลเกต Total Plaque Relief ลดคราบพลัคได้ดีกว่าถึง3เท่า
เอ๊ะ โฆษณา
เพื่อให้เหงือกแข็งแรงยิ่งขึ้น
แกรนด์เบรนแคมป์
ต่อให้กาลเวลาจะผ่านไปนานเพียงใด แต่ว่าข้ายังคงเหมือนเดิมคิดถึงเจ้าอยู่ในใจ ยามรักที่ข้ายังคือและคอยมาคราใด ใจพะวงยังคงคอยห่ วงว่าเจ้าจะเป็นอย่างไร
ค่ะค่ะ โอเคค่ะ
บุปผา
เดี๋ยวจะรีบเตรียมให้เลยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ยังคงหอมแม้แสน
โอเคค่ะผอ.
ว่าการเวลาจะพัน
ขอบคุณมากมากเลยนะคะคุณผอ.
ยังคงจดจำ
วันนี้ไปรับพี่ดีฝ่า
ข้างในหัวใจ ยังคิดถึง
พี่ครับพาผมไปส่งโรงเรียนหน่อยนะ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 
ไม่ความ
ก็ได้ แต่สัญญานะว่าไม่เอาคุณครูจนที่ เมื่อวันก่อนหนูน่ะมาสอนเธออะลาออกไปแล้วมั้งครับ โดนนักเรียนบูลลี่ขนาดนั้น
ต่อให้กาลเวลาจะผ่านไปนานเพียงใดแต่ว่าข้ายังคงเหมือนเดิมคิดถึงเจ้าอยู่ในใจ ยามรักที่กลายยัง
เราขับรถ สุดหรูของเราไปดีไหม ที่เช่าอ่ะโอเค อุตส่าห์เช่ารถนะเนี่ย เดือนละ2,000มานั่งกลางมา เอารถ ผ่อน ยังไม่ได้ซื้อเลยเช่า เจอ เปิดไปแล้ว มาดู โอ้โห ไม่ใช่โรงเรียนน้องหรอ เป็นอะไรมาก โหดรวยไงคะ จอดนี่แหละ จ้า ขอบคุณนะคะเจ้านายขอบคุณค่ะ ใครอ่ะ <laughs> นั่งนี่ดีฝ่า ฉันขอยืนเอาละกันนะ
เพียงใด
อะไรนะ ยืนเอาจ้ะ ฉันแค่ไม่อยากนั่งอ่ะ ถ้านั่งรู้สึกว่ามีความสุขหรือเปล่า
เด็กผ่าคลอดต้องสฟิงโกไมอิลินช่วยสร้างสมองไวและบีแลคทิสเอสมัมคลับ
พูดถึงฉันอยู่หรือเปล่าคะ อ้าวสวัสดีค่ะคุณพี่ แป๊บนึงนะคะผอ.สวัสดีค่ะคุณพี่ คุณพี่คะ คือว่าหันมาหน่อยได้ไหมคะ อ๋อเหรอใคร อันนี้อีกแล้วเหรอ ฉันบอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าให้มันมาสอนห้องเดียวฉันเป็นครูประจำชั้นค่ะ ปกติครูประจำชั้น มัน น่ารักแล้วก็สวยแล้วก็รวยไม่ใช่เหรอ ฮะ คือว่าโปรดใช้หนี้ฉันด้วยนะคะคุณยืมไป5 ล้านกว่าบาทแล้วค่ะ แล้วคุณไม่เคยนั่นฉันเลยอ่ะ แล้วไงเหรอยะ เผื่ออาจจะแอบอ่านฉันรู้นะคะว่าคุณ ดูลิกินี่อยู่ค่ะ นั่นใครบอกเธอยะ เดี๋ยว คุณครู คุณครูพรศรีใช่ไหมครับ ใช่จ้ะมีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
กาตะลองลวงล้นพื้น
และ ขอโทษมากๆเลยนะคะที่พูดไปแบบ ไม่เป็นไรหรอกเจ้า ไปกันเถอะเจ้าหน้าเมียว มาเมียว อีหยัง ไปเถอะ ไปโรงเรียนเราเถอะนะเราถึงแล้ว รอสักครู่เด้อ โอ้สับป๋า นั่นไง ใช่ปะ ใช่ปะ ใช่ปะ
ไหน
ใต้เจ๊น่ะ
เอาเที่ยงครับเทศกาลหาตังค์ก่อน
มา
ไปไหนไม่อาจมีสิ่งมาพัดพรากใจ
ดูให้ป่ะดูให้ป่ะ ฮะ ดูให้ป่ะ
ดูเลยวะ
เอาเอาลงมาเดี๋ยว
อะไรวะ
แหวน เฮ้ยอะไรอ่ะ
เชิญครับคุณหนู ขอบคุณค่ะ เรื่องนี้จบลงไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ